เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ซาลาห์ผงาดซิวแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของหงส์แดง ใจมาแล้ว นูนเยสบอกเบนฟิก้า ต้องการย้ายซบหงส์เพียงทีมเดียว หงส์ไม่ปลื้ม สื่อแฉออปชั่นพิเศษที่เสือใต้ใส่เอาไว้ในดีลของมาเน่ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าซองกาเล่หลังพลาดตัวชูอามีนี่ สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ หากไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ ซาลาห์ผงาดซิวแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของหงส์แดง โมฮาเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมสังหารประตู ประกาศศักดาด้วยการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรลิเวอร์พูลประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยได้รับคะแนนโหวตจากเหล่าบรรดากองเชียร์เดอะค็อปและสมาคมอดีตผู้เล่นของสโมสร และเป็นครั้งที่สามแล้วที่เจ้าตัวได้รางวัลนี้มาครองแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของทางซาลาห์กับลิเวอร์พูลจะยังดูไม่ค่อยสู้ดีนัก เมื่อทางบังโมเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น และยังไม่มีทีท่าที่จะเป็นไปได้ที่จะทำการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป แม้ว่าซาลาห์จะออกมายืนยันแล้วว่าจะอยู่ช่วยต้นสังกัดต่อไปในซีซั่นหน้า แต่เนื่องจากสตาร์ดังทีมชาติอียิปต์ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มถึงสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ แต่ทางสโมสรไม่สามารถทำตามความต้องการของนักเตะได้แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ด้วยผลงานอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแฟนบอลเดอะค็อปทั่วทุกมุมโลก ด้วยการระเบิดตะข่ายคู่แข่งไปได้ถึง สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์และเป็นแข้งคนสำคัญที่นำพาทัพเดอะเรดแมชชีนคว้าแชมป์บอลถ้วยมาได้ถึง สอง รายการ นั่นได้แก่คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพทำให้ซาลาห์ได้รับคะแนนเสียงจากแฟนบอลและสมาคมอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรลิเวอร์พูลประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้ทำการเปิดเผยว่าซาลาห์ได้รับคะแนนเสียงโหวตเป็นจำนวนเท่าไหร่ โดยบอกแต่เพียงว่าเขาสามารถเอาชนะอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนเพื่อนร่วมทีมไปได้ ซึ่งนี่นับเป็นครั้งที่สามที่ทางซาลาห์ได้รางวัลดังกล่าวนี้ โดยสองครั้งก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และนับได้ว่าฤดูกาลนี้ซาลาห์กวาดรางวัลส่วนตัวมาครองได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลผู้เล่นแห่งปีจากสมาคมนักข่าว รางวัลผู้เล่นแห่งปีของพรีเมียร์ลีกจากผลโหวตของแฟนบอล ดาวซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง และแอสซิสต์สูงสุดในศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง อีกด้วย ใจมาแล้ว นูนเยสบอกเบนฟิก้าต้องการย้ายซบหงส์เพียงทีมเดียวเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษประโคมข่าว ดาร์วิน นูนเยสศูนย์หน้าตัวผลิตสกอร์ของเบนฟิก้ายอดทีมในลีกโปรตุเกสได้แจ้งไปยังทางสโมสรว่าต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น ในขณะที่หงส์แดงเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับนูนเยสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนัก หลังสื่อดังจากหลายสำนักระบุตรงกันว่าหงส์แดงแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวแข้งชาวอุรุกวัยวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จริง และได้มีการยื่นข้อเสนอแบบปากเปล่าไปหาเบนฟิก้าในดีลดังกล่าวแล้ว อย่างไรก็ตาม นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และแอตเลติโกมาดริดที่แสดงความสนใจอยากที่จะเซ็นสัญญากับนูนเยสไปเสริมแกร่งให้กับทีมด้วยเช่นกัน กระทั่งล่าสุดเดวิดแมดด็อกผู้สื่อข่าวของเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าดาร์วิน นูนเยสได้แจ้งกับทางสโมสรเบนฟิก้าแล้วว่าตนเองนั้นต้องการที่จะย้ายไปค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นพร้อมกับปัดรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นแล้วเนื่องจากเขามีความประทับใจแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อครั้งมาเยือนที่แอนฟิลด์อีกทั้งเขาได้มีการพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไปแล้วด้วยในขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเบนฟิก้าได้พิจารณาในการซิลหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยด้วยค่าตัวราว แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองจุดเก้าหก พันล้านบาทบวกกับเงินส่วนเสริมตามเงื่อนไขในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังทำการติดต่อกับเอเย่นของนูนเยสอยู่เพื่อหมายมั่นปั้นมือที่จะโน้มน้าวตัวแข้งเนื้อหอมรายนี้เปลี่ยนใจย้ายมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ หงส์ไม่ปลื้มสื่อแฉออปชั่นพิเศษที่เสือใต้ใส่เอาไว้ในดีลของมาเน่เดอะไทม์สื่อชื่อดังในเกาะอังกฤษเผยเงื่อนไขค่าโบนัสที่ทางลิเวอร์พูลจะได้เงินจากบาเยิร์นมิวนิกเพิ่มขึ้นโดยทีมเสือใต้ได้ใส่เอาไว้ในดีลขอซื้อซาดิโอมาเน่มีทั้งการที่มาเน่ต้องทำให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกฤดูกาลในช่วงระยะเวลา สาม ปีกับทางเสือใต้แถมยังต้องได้รางวัลบัลลงดอร์ทั้ง สาม สมัยอีกต่างหากบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตั้งเงื่อนไขการจ่ายเงินเพิ่มที่ค่อนข้างเป็นไปได้ยากในดีลการซื้อตัวซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลตามการเปิดเผยของเดอะไทม์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษมาเน่ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่ราวหนึ่งปีเท่านั้นซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าเสือใต้ยื่นข้อเสนอไปแล้วสองครั้งโดยคิดเป็นเงินรวม ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาทกับ สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่ง พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แต่ก็โดนลิเวอร์พูลปฏิเสธมาทั้งหมดทั้งนี้ เดอะไทม์ได้มีการเปิดเผยว่าในการยื่นข้อเสนอรอบสองนั้น ทางบาเยิร์นมิวนิกคิดที่จะจ่ายเงินทันที เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสิบ ล้านบาท พร้อมกับค่าออปชั่นอีก หกจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ถ้าหากมาเน่ทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งเงื่อนไขของค่าโบนัสที่ว่านั้นมีทั้งการที่แข้งวัย สามสิบ ปี ต้องพาบาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครบทั้งสามฤดูกาลต่อจากนี้ รวมถึงต้องได้รับรางวัลบัลลงดอร์ทั้งสามสมัยในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย โดยทางบาเยิร์นตั้งใจที่จะให้สัญญากับมาเน่เป็นระยะเวลา สาม ปีนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นออปชั่นพิเศษดังกล่าวที่ทางเสือใต้ได้ยื่นมานั้น ทางฝั่งยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์แทบจะไม่ต้องลังเลที่จะปัดข้อเสนอนี้ทิ้งไปโดยทันที หงส์เล็งคว้าซองกาเล่หลังพลาดตัวชัวเมนี่สื่อต่างประเทศได้รายงานว่าลิเวอร์พูลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดแสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวอิบราฮิม ซ็องกาเร่กองกลางตัวรับจากสโมสร พี เอส วี ไอน์โฮเฟนหลังเพิ่งพลาดได้ตัวออเรเลียง ชัวเมนี่ที่กำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดทัพหงแดงกำลังมองหากองกลางเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักในตลาดรอบนี้อย่างออเรเลียง ชัวเมนี่จะโดนเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนปาดหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้พวกเขาต้องเดินหน้าไปที่เป้าหมายรายใหม่ ซึ่งนั่นก็คืออิบราฮิม ซ็องกาเล่มิดฟิลด์ตัวแกร่งของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนโดยรายงานจาก Sky Sport News ออกมาระบุว่าแข้งทีมชาติไอวอรี่โคสต์มั่นใจว่าเขาจะย้ายออกจาก พี เอส วี ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อที่จะไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งซองกาเล่ที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์และเหลือสัญญาอีก สาม ปี ในข้อตกลงกับสัญญาปัจจุบันของเขากับ พี เอส วี โดยมีลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงความสนใจอยากที่จะได้ตัวไปร่วมทีม การที่ซองกาเล่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับทำให้เขาสามารถเป็นแบ็กอัพชั้นดีให้กับฟาบินโญได้ และเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ในราคาประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น และนั่นจะเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆสำหรับทัพหงแดงเลยทีเดียว โดยทางซองกาเล่ในวัย ยี่สิบสี่ ปี ลงเล่นให้กับ พี เอส วี ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเก้า เกมรวมทุกรายการ และทำได้ สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ